สบายดีทุกคน สบายดีเบิดซุหม้องซุบ่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาตลาดดง หาซื้อของอยู่ของกินจ้าทุกคน อารมณ์แบบว่าอยากกินใบมะขามกับข้าว โอ้ย อยากได้หวายมาแกงแท้บัดนี้ หวายเขาเจ้าขายแนวใดเกาะ
มัดละสามสิบอโลด
แล้วก็ลอกให้แบบนี้เลยบ่
เออเจ้าบ่ฟ้าวได้เจ้าขาเอา
บ่ ข้อยบ่ฟ้าว
เออ
บ่ฟ้าวปานใด อันนี้ของเลาจักมัดนี่ของเลาหั้น
เออบ่ฟ้าว ของเราน่ะสามมัดนี่เบิดนี่นี่
เออ เดี๋ยวท่าเบิ่งของเลาก่อนแป๊บหนึ่ง ได้หลายส่ำใดเพราะเลาปอกแล้ว
มันกะมันก็ได้อยู่ดอกอันนี้เนาะมันหน่อใหญ่เนาะ
อืม
เลือกไว้โลกมันเจ้าจะเอาปอกให้ปอกของเราแล้วเลย
เบิ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้มันก็แกงได้เบิดเดะเนาะ
มันก็ยังบ่ได้หลายได้ยังน้อยเดียวกะนี่ฮะแกก็มันก็ปอกน้อยเดียวโอกาสเดียวหนึ่งยอดมันก็ใหญ่อยู่ดอก
อืม เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อนจ้ะทุกคน เราจั่งออกมาสั่งกิน หาก็เข้ามาบ่ทัน บ่ทันย่างเลาะซ้ำ เดี๋ยวออกจากนี้แมวก็จะไปตลาดป่าไหล่
เอาหยังเจ๊เอาปูนาบ่นะ มักเพชรบ่
<laughs>
ชื่อชอนี่น้ำโต๊ะน้ำตาลน้ำต้อยเอาบ่นะ
หาเลาะเบิ่งก่อน ของมันหลายโพดจักสิกินหยัง ป๊า ไข่มดแดง ไข่มดแดงขายแนวใดนี่
สามสิบ
สามสิบพัน
เอามาสาม
อืม กล่องสามสิบพัน สองกล่องก็หกสิบพัน
ยุดอยู่สาวสาวหาก็ได้จ้า
ซาวห้าบ่ อ่า เอาให้แหน่สองกล่องห้าสิบ สองกล่องห้าสิบพันกีบ
เอาสองบ่
โดย อั่น เทใส่กันโลดเอื้อย
อืมแต่มันแตก
บ่ เออ
สอนกันก็บ่แตก อ๋อ
โอ้ย กะปอมก็มี
อืม
กะปอมถุงเท่าใดเฮ้ย
ถุงละแสนสิ
ถุงละแสนพู้นบ่
แม่น กระป๋อมใหญ่
อืม ถุงละแสนกีบ แม่นอยู่ ซุมื้อนี้มันหากินยากเนาะทุกคน
ขอบใจเด้อ
จ้า ขอบใจคือกัน นับเบิ่งก่อนเด้อ
นับเบิ่งดู
โอเค ครบจ้า <laughs>
ใจขอบใจ
โอ๊ย เราคือมีล่ะแม่ อยู่เรือนมีล่ะผักหอมผัด มันย้านกินบ่เบิด
ไข่หมดบ่น้อยเอ้ยไข่หมดบ่
ไข่มดของเจ้าขายแนวใด
แกละเช้าหา
เอ้า คือกันอยู่ ซื้อหม้องใดนี่ ผักหอมอยู่เรือนเราน่ะมีหลายหลาย เขาเจ้าเอาให้มา เขาเจ้าปลูกผักหอมหั้นนะทุกคน อยากซื้อช่วยเขาเจ้าอยู่ดอก หั้นมันกินบ่เบิด มะขามอันนี้โลเท่าใดนี่
เรียกเราได้
โลเก้าสิบนี่
สาวพันนี่
เออ มะขามโลเก้าสิบพันกีบ
เลือกเอาได้ไหมคะแนนจะบอก
พู้น <laughs> เถียงกันนะแม่ว่าซั้น
ไข่หมดแดงเด้อไข่หมดเด้อ
ไข่มุกหลายอีหลีเนาะ
เด้อไข่หมดงามๆเลยลูก
ของเจ้าขายแนวใดแม่
สามสิบลูก
เออ ซื้อแล้ว ถามมาแล้วถามซื้อ
ไข่หมดแดง สี่สิบห้าพัน ของที่สามเลยนะ
เอ้า
ข้าวโพดเด้อหนังเค็มเด้อน้ำตาลก่อนเด้อมะขามหวานบ้านเฮาเด้อ
เด้อ
มะขามหวานบ้านเฮาเด้อเอื้อยสิซอยแน่
โอ๊ยเกือบ อืมมะขามถุงเท่าใดนาง
เฮ้ยอย่าจก เก้าพันซีมเบิ่งก็ได้
ขามหวานบ่ ขามหวานบ่
โดย บ้านเฮา
มะขามบ้านเรา
โดย
ซิมเบิ่งหน่อยเด้อ
ขึ้นมาแต่ต้นมื้อเช้านี้
ขึ้นมาแต่ต้นมื้อเช้านี่ว่าซั้น
โดย
โอ๊ย ไปแล้วบ่ทันซิมซ้ำตอนนั้น
บ่ย่านบ่หานนะนี่กระเดา
ถุงเท่าใดลอย
เก้าพันกีบ
ฮะ
เก้าพันกีบ
ซาวพันกีบ
โอ้หมูแดง
อืม ของเจ้าของเจ้าขายเท่าใดลอย
ไข่หมูแดงแค่สองหา
อืม อันนี้ก็ซาวห้าคือกัน
สองอันสี่สิบหาก็ได้
อืม
มันบ่ได้มีไข่ปลายเด้อเอื้อย
อืม ก็ไปซื้อคือกันแหละลอย ย้านกินบ่เบิดย้านมันเน่าก่อน
ใจเด้อ
จ้า
ใจเด้อเอื้อย
โดย ถั่วต้มขายได้ใดเนาะ
สิบห้าพันกีบ
สิบห้าพัน
แม่น
อู้ ขึ้นราคาแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่น
แต่กี้น่ะห้า อั่น ห้าพัน สิบพัน
ห้าพัน สิบพัน
อย่างเก่งก็ขึ้นสิบพัน <laughs> เดี๋ยวนี้ขึ้นสิบห้าพันแล้ว
อืม อืม
อิหยังก็แพง
แม่น
คัน คันไล่เป็นเงินบาทผัดบ่แพงเดะบัดนี้ ถูกเดะบัดนี้ไล่เงินบาท
<chuckles> เออแม่นแหล้ว ปิ้งกล้วยได้บ่ บ่
อั่น หยิบเอานำเพิ่น อ่า
ปีกล้วยได้บ่บ่
บ่เฮ้ย โอ้ย เฮามักติบข้าวอันนี้เด้อพี่น้อง คืองามแท้นี่นะหน่วยละแสนพู้นเดะนี่นะ งามงามโอ้ย งามเด้ สีชมพู ว้าย กระเป๋าสวย กระเป๋าแต๊บพี่น้อง ราคาสองแสนห้าสิบพันกีบ ตกอยู่ประมาณหน่วยสี่ร้อย สี่ร้อยบาท อืม สวยจัง หน่วยสองแสนห้าสิบพันกีบ ตัวนี้งาม ผู้ใดอยากได้มาสั่งเอาเด้อพี่น้องอยู่ตลาดดง แล้วหมากถั่วเพิ่นขายแนวใดซะหมากถั่วนี่
ถ้วยละสิบห้า
เออ ราคาเดียวกัน
จานเท่าไหร่อันนั้น
โอเค หลังจากที่เลาะตลาดนี้แล้วเมียก็จะพาพี่น้องไปตลาดป่าไหล่ต่อจ้า มาฮอดตลาดป่าไหล่แล้วจ้ะทุกคน เจ้าเก่าเจ้าเดิมมา วันนี้ก็เปลี่ยนไป บรรยากาศเปลี่ยนไป ผักอิหยังอันนั้น
ผักหวาน
ผักหวาน ซื้อเรียบร้อย อืม เขาเจ้าขายแนวใด
คู่ละสิบ
เออ เป็นราคาแล้ว ตะกี้คู่ห้าพัน หมากข้าวโพดนี่เท่าใดเนาะ
กับห้าพัน ชอบยืนตายังหันมาดูหนู
อ้าวผู้ใด
บ่ฮอด
อืม อันนี้ก็ห้าพันคือกันบ่ อืม อันตัวเป็นถุงหั้นเด้ซะนาง ถุงสิบห้าพัน หวายลาวมัดเท่าใดเด้หวายลาว มัดซาวห้าพัน ปอกให้นำบ่
ปอก เขาปอกให้
เราสิไปแกงบ่วะ เราคือขี้คร้านแกงเนาะ <laughs>
เอาเอาหนามออก
แกงมันก็แกงคือหน่อไม้เดะเนาะ
แม่น ถ้าอยากให้มันสุกไวเราก็เผาก่อนแล้วก็แกงเลย
เผาก่อน
โดยแกงใส่หมูใส่ไก่ใส่ผักอีตู่แซ่บ
เออ อืม ถามนะขี้คร้านแกง <chuckles>
บ่เป็นหยังถามได้
โดยขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
อยากกินหากขี้คร้านแกง อารมณ์แบบว่าบ่อยากแกง
พ่อบ่เอามานะแม่ก็ เออหักอยากได้ตัวตื่น ได้ตัวตื้ม เอาไปนะแม่พักเอาไปให้แม่ใหญ่ขายให้ถือไปแต่ของมันนะลูกเนี่ยไปลูกไปเก็บ
อืม หมากตาลถุงเท่าใดนี่
ต้นเช้า สามท้องห้าสิบก็ได้
ป๊า หมากตาลก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้ ของบ่ได้ขึ้นตั้งแต่อันนั้นเด้อทุกคน หมากตาลก็ยังขึ้นราคา มาฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้คือเป็นสีเงียบๆ เขาเจ้าเฮ็ดคลองใหม่แล้วเป็นสีเงียบๆเนาะ บรรยากาศมันคือสิเงียบเงียบฝั่งนี้
เงียบเงียบอากาศเย็น
<laughs> เป็นตานอนเนาะ สะออนมะขามเด้ทุกคน อันนี้หมากกะทัน หมากกะทันนี่เขาเจ้าขายในเนาะเจ้าของเขาเจ้าเนาะ กะทันซาวพัน เอาไปกินเล่นกันเด้อพี่น้อง เงินนี่ใช้ง่ายง่ายหายากยาก
แม่นความ ยามใจหั้นแหล้วเนาะ
ขนาดขนาดแม่ค้าดึงไปยังอยากฝืด <laughs>
พอได้
แต่กี้มันเป็นตาย้านกว่านี้เด้อทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นตาย้านกว่าเก่าอยู่ดอกเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดคลองแล้วแบบ มันก็สะอาดสะอ้านกว่าเก่า
ยังฝอยเนาะกล้วยปิ้งบ่
อืม กล้วยปิ้งขายแนวใด
อันหกหน่วยสิบพันเป็นไม้ไม้ละสิบ
เป็นไม้หน่วยละสิบ
แม่นละ
แบบใดมันแซ่บกว่ากันเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก
อันนี้มันจะแข็งแข็งข้อยว่าเดะ
บ่อันนี้ปิ้งเลยบ่ได้ข้ามคืนเดะ
บ่
แม่นละ
ข้อย ข้อยเคยซื้อไปกินแล้วตอนนั้นข้อยหลาบเลยมันแข็งปากเลยค่ะบ่ได้ซื้อร้านเจ้าดอกจักซื้อร้านใดอันนี้มันจะออกเหิมๆแม่นบ่
เออมันเป็นของ แม่นอันนี้ฮาตานิของใหม่
แม่ค้าก็งามงามเด้อพี่น้อง อันละสิบพันบ่เอาช่วยเพิ่นอันหนึ่งเด้อ
ใจแม่น เอาแบบใด
เอา
แบบนี้เนาะ
แม่น
ขอบใจเด้อ
โดย แม่ค้าก็งามเงินเลาก็งามอีก <laughs> ใบบักใหม่ใหม่หนึ่ง เมือจ้ะทุกคนบาดนี้ หลังจากเลาะมาจากตลาดดงมาฮอดตลาดป่าไหล่ มื้อนี้บรรยากาศก็สีครึ้มๆแต่ว่ามื้ออื่นนี่แฮ่งสิลมกว่านี้เด้อทุกคน มื้ออื่นนี่เสาร์อาทิตย์นี่ลม เอ้าตกลงรถสิเข้ามาไสข้อยลบรถ มื้อนี้เป็นแค่แบบว่าเปิดหัวลมมัน แต่มื้ออื่นนี่ลมคักลมแน่ลมลมละมื้ออื่น บ่ได้ไปทางใดเด้อจ้ะทุกคนเอ้ยหาเลาะซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อแต่ละวัน คันบ่ได้ไปหาเลาะก็บ่ได้กิน แต่กี้เห็นฝั่งนี้ของบ่ได้หลายแล้วเดี๋ยวนี้ฝั่งนี้ของหลายละป๊าดมันเผาข้อยลืมเบิ่งมันเผาขายแนวใดนั่น
มัดละเศร้าพัน
เออ มัดละซาวพันหัวมันใหญ่เนาะ ยึงยึงขึ้นให้เบิ่งดูแม่
อ้าว
อันนี้ซาวพันบ่ อันนี้เด้ อันนี้ก็ซาวบ่
อันละแสนสาว
อันนี้แสนซาว
มันมีหกอันเด้มันมีหกอันนี้
เออ ใหม่ๆเด้อนี่เนาะ
ก็ไม่ใหม่ฮะกะมามันนี่
เอาให้เราแหน่อันหนึ่งซะ นี่เลือกเอาอันโตงามๆดู เบิ่งดู ตัวนี้งามแล้วบ่
ดูได้งาม
ตัวลุ่มได้งามอยู่แบบจับยึงอยู่แม่แม่ค้าจับ <laughs> มันก็น้ำหนักเท่ากันบ่หรือว่าแนวใด
เออก็สิทำกันหั่นแหละค่ะผู้เฮ็ดอันนี้แหละงามเฮาว่าหลายหัว
บ่ข้อยว่าตัวนี้งาม
ตัวนี้เนาะ
โดย
<laughs>
ย่างมาลอยโคกพันเหล่าบ่ได้เห็นอันมันเผาได้มาเห็นอยู่นี่
อืม
ที่จริงเห็นอยู่แต่ผ่าน <laughs> โดย
<laughs> ใจ
ซื้อจ้ะมื้อนี้เบิดอัน เบิดล้านหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ไข่มดแดงข่อยสิหมุนเบิดแล้วเนาะบัดทีนี้เนาะ แนมเห็นลาวไปแต่อีต้นทุกคน อยู่รถถีบมาอยู่ อะ เห็นเลาซุมื้อซุมื้อผู้นี้ก็ สิเอาหมากข้าวโพดให้เลาก็ เอาหมากข้าวโพดกับเงินให้เลาห้าสิบพันกีบก็เห็นแล้วเป็นตาอีตนแต่เบิ่งจักเลาเต็มเต็ม แล้วข้อยจะเอาหมากข้าวโพดให้อะ
เออ
มาแต่ไสน้อ
มาแต่ทางไปโรงเรียนขอบใจหลายเด้อ
เออ โดย โดย
ไปเก็บอันกระป๋องไปฮอดดงตัวนั้นลงลง
อืม
ดงบนเฮือนเขาตรงไปเฮือนเขาอยู่ขวามือเด้
อ๋อ
ไปซอยเข้าไป
โดย โดย
ก็ฮอดก็กลับ
ระวัง ระวังรถเด้อ ไปอยู่ดีมีแรง
เออขอบใจหลายโชคดี
โดย โดย